เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับตัวละคร rank AR ผมนะ นั่นก็คือ Wing Gundam Fenice ผมนะ ก็ติดอยากจะพูดว่าซีโร่นะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ผม ก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ของ Gundam Build Fighter ผมนะ ก็เป็น Wing Gundam สีเขียวที่ custom มาอย่างสวยงามผม ซึ่งสีที่คุณเห็นในตอนนี้ก็คือเป็นสีที่ผมแต่งขึ้นมาเองผมนะ เพราะว่าสีของเดิมเนี่ยมันจะอ่อนๆเหมือนด้านข้างที่เราเห็นนะรูปด้านข้างนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ให้มันดูแบบโฉดฉาดแล้วมันดูมีสีสันขึ้นไงแล้วก็ลงเครื่องเงา 60% ผมนะให้ตัวละครดูแบบเงางับผมนะ สวยงามจัดๆอ่ะเรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Wing Gundam Fenice กันดีกว่าผมนะ เริ่มจาก skill หนึ่งผม ก็จะเป็น buff ผมนะที่สามารถจะเพิ่มความว่องไวแล้วก็เพิ่มอัตราการ boost แล้วก็การพุ่งตัวผมถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจะทำให้ตัวละครมีค่า คล่องตัวที่พลิ้วมากผมนะประมาณนั้นเลย skill ที่2ผมนะ อันนี้เมื่อ HP ต่ำกว่า 35% เนี่ยท่าไม้ตายของตัวละครนี่จะแรงมากผมนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งในโหมดการเล่นเนี่ยของตัวละคร Wing Gundam Fenice จะมีแค่โหมดเดียวผมนะ แล้วก็ท่าไม้ตายของโหมดนี้ก็คือเป็นแบบ AOE ผม ถือว่าไม่ธรรมดานะ ในส่วนของอาวุธผมนะ ก็จะมีอาวุธเป็น beam saber ผมนะ ที่โจมตีระยะประชิดเองผม แล้วก็ blaster rifle นะผมนะ ก็เป็นระยะกลางผมนะ อันนี้นี่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น blaster rifle หรือว่าเป็นปืนกลผมนะ แต่ว่าน่าจะเป็นไรเฟิลนั่นแหละ ส่วนอีกอันนี้ก็คือ blaster rifle แบบยิงระยะไกลผมนะ มีแบบระยะไกลด้วย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาผม ในเรื่องของ status หรือ stat เนี่ยค่าพลังโจมตีถือว่าสูงมากผมนะแล้วก็รองมาจะเป็นค่าว่องไวผมนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นค่าป้องกันผม ส่วนท่าไม้ตายเนี่ย ดูเหมือนว่าจะน้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้รับผลของ skill special ตรงนี้เนี่ย ผมว่าท่านี้น่าจะแรงมากผมนะ ประมาณนั้นเลย อ่ะเรามาดู movement แล้วก็การออกอาวุธของ Wing Gundam Fenice กันดีกว่าผมนะ เริ่มจากการเปลี่ยนอาวุธของผม สังเกตไหม เวลาเราถือ อันนี้จะเป็นการถือ beam rifle ของผมนะ มันเป็นปืนขนาดเล็กนะ แต่ถ้าเป็น blaster เนี่ยมันจะเป็นขนาดใหญ่ของผม โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเนี่ย ดูจากด้านหลังผม blaster ตัวนี้มาจากตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะนึกว่าติดกับ backpack แต่ว่าไม่ใช่ ส่วนดาบของผมนะ นี่ไม่ธรรมดา ดึงมาจากแขนนะผม ดูนะ เห็นไหม โอ้โหมันดึงออกมาอย่างนี้เลย เท่จัด นี่เท่จัด เริ่มจากการเคลื่อนไหวของผม movement ในการเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้ผมนะ ถือว่าไม่แย่นะ โอ้ไม่แย่ไม่แย่ผมโอเค booster ผม boost ไปข้างหน้าข้างหลัง ด้านข้างผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้ผมไอ้ผมมันใส่แบบเบอร์ด้วยนะเวลา boost อ่ะมันจะได้ดูดีด้วย ถือว่าไม่ธรรมดาโอเค มาลองดูส่วนของอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจาก beam saber กันก่อน โอ้ beam saber นี่เป็นการโจมตีแบบ pure ๆผมนะไม่มีการทำ damage กับพื้นเลยผม ถ้าเราฟันพื้นเองเนี่ยก็คือได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าฟันตรงๆเนี่ย ไม่โดนผม โอเคเดี๋ยวลอง ดูจังหวะซิว่ามันฟันได้กี่ครั้ง1 2 3โอ้ฟันได้3ครั้งผมนะตัวนี้ ก็ถ้าใครจะทำ MCA ก็คงต้องจับจังหวะนะผมนะไม่ก็ลองเคาะเอาผม โอเคลองเปลี่ยนไปใช้ beam rifle กันบ้างผมนะ โอ้เป็นปืนสีชมพูผมนะ ระยะกลางนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้ ต่อไปเป็น Buster Rifle ของผมนะจะยิงตรงนี้นะ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะความแรงก็ถือว่าใช้ได้ผม โอ้อันนี้ยิงได้3นัดผมนะแล้วก็จะเกิดอาการ reload ผม ถ้าเกิดว่ายิงไม่หมด3นัดเนี่ยก็คือมันจะไม่ reload นะอันนี้น่าสนใจมาก มาที่เราไป test กับ GNX ดีกว่านะเริ่มจากอาวุธ beam saber ฟันติดการ์ดผมนะแต่ไม่ตายผมโอ้ถือว่าแต่ว่าศัตรูก็เกือบตายนะใช้ได้อยู่ โอเคลองดูบัสไอดูไรเฟิลกันบ้างผมนะ ไรเฟิลนี่ประมาณกี่ทีเนี่ย3ทีผม ก็ใช้ได้ มาลองดู Buster Rifle กันบ้างผมนะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ไม่ธรรมดานะแต่ว่า action มันก็ไม่ได้ช้านะ action ของ Buster Rifle เนี่ยผมว่าไม่ได้ช้าผม ลองอีกทีดิ ช้าไหม ช้าไปนิดนึงมั้ง อ้าวเล็งปุ๊บแล้วก็ต้องรอจังหวะนิดนึงผมนะแล้วก็ถึงจะปล่อยไป มาลองดูให้ไม่ตายกันบ้างผมนะพวกนี้แกไปไหนกันเนี่ย
全範囲攻撃です。準備完了です。
โอ้โหค่อนข้างสวยผม นี่เกือบตายนะแต่ถ้าเกิดได้ผลของ skill buff ที่2เนี่ยผมว่าน่าจะตายเลยแหละ คือถ้ามันไม่ตายก็คือเราเนี่ยน่าจะตายผมนะเพราะว่าเลือดต่ำก็ตั้ง 35% ถือว่าใช้ได้ผมนะตัวนี้ โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับ Wing Gundam Fenice ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละคร Wing Gundam Fenice เนี่ยนับว่ามีบทบาทที่โดดเด่นมากผมนะในซีรีส์แถมตัวละครในเกมเนี่ยโมเดลที่เขาทำออกมาถือว่าค่อนข้างดีผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเน้นเรื่องของอาวุธ beam เป็นส่วนใหญ่ผมนะเพราะงั้นอาจจะมีปัญหาหน่อยถ้าเราเจอกับพวกGN Field หรือว่า I Field ผมนะคงต้องใช้ beam saber ในการแก้ผมนะประมาณนั้นเลยผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ขอบคุณคนครับที่ติดตามมาชมไว้เจอกันใหม่นะครับต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี